สวัสดีครับ นำว่านสี่ทิศที่กำลังจะบานมาให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว มาหาต้นไม้ดอกไม้สวยๆปลูกกันนะครับ วันนี้ก็นำเสนอว่านสี่ทิศฮอลแลนด์มาให้ชม ขอเชิญรับชมนะครับ สำหรับ สีแดงส้มตัวนี้ก็คือว่านสี่ทิศฮอลแลนด์สเปซครับ สีชมพู ดอกซ้อนอันนี้คือ สวีทนิม ก็จะมีความหวาน สีหวานมาก บางช่อก็ บางต้นก็ยังแทงช่อมายังไม่บานนะครับ ก็คงจะรอบานใกล้ๆ หรืออาจจะช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ สำหรับอันนี้คือรีเบคก้า เป็นสีชมพูอ่อน กลีบชั้นเดียว อันนี้ก็เป็น มินิไวท์นะครับ ดอกขาว เริ่ม แย้มๆออกมาแล้วนะครับ เตรียมใกล้จะบาน อ้าว อันนี้ก็เป็น นีออนหรือ อีออน สีชมพูดอกชั้นเดียว สวยมากครับ เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายมาก ในกรุงเทพเราก็ออกดอก ให้สีสันสวยงาม มากๆ ต้นนี้เอลวาสครับ ทีราคอตตาสตาร์ ครับก็นำมาให้ชม ว่านสี่ทิศที่บานในขณะนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ